วิธีสร้างพลังงานจิตเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต บางวันทุกอย่างดูราบรื่น เหมือนจักรวาลกำลังยิ้มให้เรา แต่บางวันทุกอย่างกลับตึงเครียด หนักหน่วง และดูเหมือนโลกทั้งใบกำลังทดสอบเราอยู่ ความจริงแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปอาจไม่ใช่โลกภายนอกนะคะ แต่เป็นพลังงานภายในใจเราเอง พลังงานจิตเกิดจากคลื่นความคิดที่เราปล่อยออกไปในทุกวินาที ถ้าเราคิดถึงความขาดแคลน เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ขาดแคลนเข้ามา แต่ถ้าเราคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง เราจะเริ่มเห็นโอกาสที่ดีเกิดขึ้นรอบตัว ลองเริ่มต้นทุกเช้าด้วยการถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเลือกมองสิ่งนี้ด้วยความรักหรือด้วยความกลัว เมื่อเลือกความรัก พลังงานภายในก็จะค่อยๆเปลี่ยน และสิ่งดีๆ จะเริ่มเดินทางเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไล่ตาม ใจที่เหนื่อยล้าไม่สามารถสร้างพลังงานดีได้ คุณไม่จำเป็นต้องทำสมาธิหลายชั่วโมง แค่นั่งเงียบๆ หายใจลึกๆ วันละไม่กี่นาที ปล่อยให้เสียงรอบตัวค่อยๆเงียบลง แล้วฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดังขึ้น ในความเงียบนั้น คุณจะเริ่มรู้ว่าสิ่งดีๆ ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากความสงบภายในของคุณเอง ทุกครั้งที่เราบ่น เรากำลังส่งสัญญาณขาดแคลน แต่เมื่อเราขอบคุณ เรากำลังเปิดประตูให้ความอุดมสมบูรณ์เข้ามา ลองเปลี่ยนจาก ทำไมชีวิตฉันยากจัง เป็น ขอบคุณที่ฉันยังมีพลังจะเดินต่อ แม้จะเล็กน้อย แต่จักรวาลจะตอบกลับด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด ปล่อยอดีตแล้วเลือกอยู่กับปัจจุบัน อดีตมีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่ให้แบก เมื่อเรายังผูกกับความเจ็บปวดในวันวาน พลังงานนั้นจะดึงเราไว้ในจุดเดิม ให้พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันให้อภัยตัวเองในทุกความผิดพลาด และฉันกำลังเติบโต นี่ไม่ใช่แค่การปล่อยอดีตนะคะ แต่คือการคืนพลังให้กับจิตเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ส่งพลังดีให้กับผู้อื่น พลังงานจิตของเราจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อเราใช้มันเพื่อส่งต่อสิ่งดีให้ผู้อื่น รอยยิ้ม คำให้กำลังใจ หรือแม้แต่ความคิดที่ปรารถนาดีต่อผู้อื่น ล้วนเป็นพลังงานสะท้อนกลับที่จักรวาลจะมอบคืนในรูปแบบที่งดงามกว่าเดิมให้กับคุณ สิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ คือสิ่งที่เราดึงดูด พลังงานจิตไม่ใช่เรื่องลึกลับนะคะ แต่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้ทุกวัน จากความคิด คำพูด และการกระทำที่สอดคล้องกับพลังแห่งความรักและความศรัทธา จักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดของเรา แต่ฟังพลังที่ซ่อนอยู่ในใจเราต่างหาก เมื่อหัวใจของคุณสอดคล้องกับความสุข ความสงบ และความเชื่อในสิ่งดี สิ่งดีๆ ก็จะเดินทางมาหาคุณอย่างที่คุณไม่รู้ตัว